ให้น้องๆเบลล่าน้องมาอยู่ไทย3 อาทิตย์แล้วแล้วให้พูดถึงอาหารที่ชอบเลยอะชอบกินอะไรอีกทีหนึ่ง one more ชอบกินอะไร ชอบกินอะไร
아, 처음 마카.
ชอบกินกินกินผัดไทย
아,팟 타이.
and
โรตี
โรตี and
ข้าวสวย
ข้าวซอยนะครับ ไม่ใช่ข้าวสวยนะครับ
ข้าวซอย
ข้าวเหนียวมะม่วง
again
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวมันม่วง
เอาเป็นว่าพูดข้าวเหนียวมะม่วงไม่ชัดแต่พูดคำอะไรชัดนะคำ
Mango, mango.
ยังใหญ่ยังใหญ่
อะไรนะอยู่เกมยาย
ยัง
ยำน้ำลายยายไหลย้อยอะไรนะ
น้ำยายรักไหม
โอ้
ยายกินลำไย
ยายกินลำไยน้ำลายละลายย่อย
อ่า
โอ้โห
와, สุดยอด
CEO เลยยังพูดไม่ได้เลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้กูสัมภาษณ์นอกจอ ก็คือดีใจให้เห็นน้องๆกันไป
ไม่ได้มีใครเขาอยากให้แนเข้า
ไม่มีไม่มี ถ้าผมไลฟ์เองตอนนี้เหลือ 3,000 คนแล้ว
เก่งมากค่ะ
ดีใจ
벨라
แบบ today
สาวอิง
today เนี่ย me and ปู and my team เนี่ย really happy มากแบบ
Happy very
Yes, happy nice to meet
ที่แบบ you
ดีใจดีใจ
you.
Nice to meet you.
ดีใจมากๆ ค่ะ
nice to meet you คือต้องบอกว่า
ขอบคุณมากมากค่ะ
เบลล่าเนี่ยเอาจริงเนี่ยผมพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจอน้องหลายครั้งแล้ว ในนั้นแต่ว่าก็คือแบบว่าน้องก็อาจจะติดๆหน่อยเหมือนกัน แล้วก็น้องติดๆหน่อยนะครับ ก็คือแบบไม่ได้แบบว่าเข้าไปแข่งขันตลอดอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักวันนี้ก็มีโอกาสได้แบบพามาคุย มาลองดูสัก10นาที 10 10 minute 10 minute we talk
มีคนถามสเปคเอ
สเปค type type
อ you
ผู้ชาย
you spec
สเปคแบบ boy แบบสเปคสเปคแบบ type your type yes
Type
ใช้ yes.
아, my type.
yes your type
아, ideal type. Man type. What is your type?
Man type
อืม
แมน
taller than me.
อ่ะโอ้โหตัวเตี้ยนะครับผมบอกแล้วบอกไปเออ
อ
นี่ดูตัวเท่ากันต้องบอกว่าความสูง
อด
Taller than me.
ของน้องๆคือ ผมเนี่ยยืนไม่ล่ายืนผม
Mm.
169 ร้อยสูงเท่าไหร่
Yeah.
เจ็ด
아, 170.
70
สูงเท่าไหร่
171.
171ผม169
You
อ่ะผมออกดีกว่า
get out.
เออเออ
나랭 want to tall.
I want a tall boy.
เออ ดีดีน้อง น่ารัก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 
And no playboy.
อ่า
ผมไม่ใช่เออ
you อันตราย you dangerous.
ได้อยู่ข้อเดียวผมอะแต่ว่าตัวผมตัว
You dangerous.
No playboy.
เตี้ยนะครับ ไอเบสฟังไว้ No playboy ไอเบสฟังไว้
เบลล่า
นี่ playboy
Good guy ไหม Good guy.
어,
not good
Yes.
플레이보이?
guy
Playboy?
not good person very playboy
Best playboy? จริงจริง
เออ no no ไม่ต้อง
Okay, we go home.
เออ บอกเออ น่ารักน่ารัก
What is your ideal type?
เออ
Me?
เมแม่
Kind?
อืมอืมน่ารักน่ารัก
Kind? Yeah.
and
Mind handsome?
Yeah, mind potent person.
อืมอืม
Yeah.
จินเหรอ
찐
จิน ถึงขนาดนี้ต้องบอกว่าในกลุ่มเนี่ยคือเป็นน้องๆก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันหมดน่ารักน่ารักนะครับผมบอกพูดถึงหน้า หน่อย no no no
No, no, no.
ตลกตลก
Brother, brother.
ตลกกว่านี้ เป็น brother brother funny funny เออต้องบอกว่าก็คือในวงการ PK ได้เจอเพื่อนๆมากมาย อ่ะเดี๋ยวมาถามเดี๋ยวว่าแบบ your plan in Thailand แบบ you want go where you want?
Travel
우리 플랜.
아, Future?
Yes,
아,
future.
Phuket?
ภูเก็ตอ่ะอีกที นึงก็คือ
We want to go Phuket.
น้องๆ want ภูเก็ตก็คือ drive go ภูเก็ตไม่นั่งเครื่องบินนะ not airplane drive
Yeah.
drive road ไปเลย
Drive.
and ไป and stop and go ก็คือ
Yeah.
sleep คือเจอที่ไหนสวย
Yeah.
ที่ไหนแบบ beautiful ก็ go
Yeah.
sleep and walk walk แล้วก็ go drive again จนถึงภูเก็ต
We want many place to travel. We want.
Yes เออ
ดีนะ
ดีดีก็เป็นอะไรที่เป็นเหมือน backpack แบบว่าไปไม่ได้ backpack ก็คือแบบว่าไปสบาย
If we have an airplane, we can go only Phuket.
ถ้าน้องนั่งเครื่องบินเนี่ยคือสามารถไปได้แค่ภูเก็ต แต่ว่าถ้าขับรถเนี่ยคือสามารถแวะข้างทางข้างทางก็สนุกสนุกสำหรับต่างชาติแต่ถ้าเป็นพวกเราขอนอนอยู่บ้านดีกว่าเออ if me and Pu I want when free time sleep
My home, my home.
all day all night เออ แต่ว่าคือน้องแบบไม่อยากนั่งเครื่องบินนะฮะ ก็เป็นอะไรที่กดยกเลิกยกเลิกก็เป็นอะไรที่ดีน่ารักมากๆ โอ้โห ไหนมีอะไรอีก มีอะไรอีกที่อยากถามกันบ้าง Work in Thailand next time next time แล้วกัน if แบบถ้าแบบมาเป็นเพื่อนๆกันน่ารักน่ารักเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆอยากเห็นเพื่อนๆอยากเจอน้องๆอีกเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้บังคับใครเลย ถ้าใครรู้สึกอยากมาแล้วมีโอกาสเนาะ